เสือเปิดได้ครับเอาละครับลูกนี้ซัดแบ็ค โอ้ย
แมงกอได้แต้ม
มาเหมือนกันครับกองเชียร์ที่ติดขอบสนามนะครับ แบก
สองหนึ่ง
แบกเกาะ เสิร์ฟตัดมาเปิดเข่าชงขึ้นไปแสงชัย โอ้ลูกนี้ปาดเบาๆครับ
ยาซีได้แต้ม
เอาละครับเปิดดึงชงสองซัดแบ็ค โอ้โหได้เฉยเลยครับ
ดี สามสอง
เอาละครับสามต่อสองเปิดหัวและชงขึ้นมาแสงชัย เรียบร้อย
เข้า
สามต่อสามคะแนนครับเสมอกันอยู่ครับเซตที่หนึ่ง เอาละครับเปิดหัวชงขึ้นมาซัดแบ็คลูกนี้ นี่ครับ ไม่พลาดครับโอ้ยบวยลองได้ลุ้นครับ ถามครับ เสือเปิดได้ครับลูกนี้ แสงชัยไม่พลาดครับ จ่อจ่อเด่นเด่นครับ
ยาซีได้แต้ม
ชาติไทยครับ
เดี๋ยวครับเหยียบเส้นตรง
เอาละครับดีครับ
ห้าสี่
เสิร์ฟของพี่ยุทธ เปิดหัวได้ครับส่งขึ้นมาแสงชัยครับโอ้โดนเกี่ยวลูกนี้
ยาซีได้แต้ม
เอาละครับขึ้นดีสันแบ็กโอ้โห
ไม่ก่อนได้แต้ม
เอาเอา ลูกเสิร์ฟของพี่ยุทธแบ็กกอบมาแสงชัยเปิดหัวจังหวะนี้ป้าลงไปครับตีเสมอได้ครับ เจอาร์
ยาซีได้แต้ม หกเท่า
เสมอกันอยู่ครับ เสิร์ฟเปิดหนึ่งชงสองสับแบ็กลูกนี้โอ้ย เด็ดขาดเหลือเกินครับขึ้นหน้าเด็ด เช็ดลงไปครับลูกนี้
เจ็ดหก
ลูกเสิร์ฟของพี่ยุทธแสงชัยเปิดหัวจังหวะนี้ล้นหรือเปล่าเอ้าไปฟาวครับโอ้โดนเด็ดครับ
ไม่ก่อนได้แต้ม
เอาละครับเป็นคะแนนของแบร์ต่อครับ อืมเดี๋ยวไปสองคะแนนครับ
แปดหก
เสือเปิดเข่าและชงขึ้นมาแสงชัยโอ้ตีเน็ตอีกแล้วครับ
ไม่ก่อนได้แต้ม้
โอ เอาละครับเป็นตะกร้อได้ใจหรือเปล่าครับ เน็ตเปิดมา ห้าสอง นะครับ
เก้าหก
เก้าต่อหกครับพี่ยุทธเสิร์ฟติดเน็ตครับลูกนี้ ทีมงานจากพบพระครับ
ยาซีได้แต้ม เจ็ดเก้า
เจ อาร์ เซิร์ฟว่าไงครับ
ออก
อ๋อครับลูกนี้
ไม่ก่อนได้แต้ม
เป็นคะแนนของ แบกก็บีครับ
สิบเจ็ด
วียุทธเซิร์ฟเปิดหนึ่ง ชงสองแสงชัย ไม่พลาดครับ
เจอาร์ซีได้แต้ม
เป็นคะแนนของ เจ อาร์ ซี ครับ โอ้โหอีกหนึ่งสนามครับสูสีกันเหลือเกินครับถ้าใส่รวดกับผู้กองบินปี อือ
แปดสิบ
เอาละโอ้ยเสิร์ฟติดเน็ตครับลูกนี้
แม่สอดได้แต้ม
เป็นคะแนนครับของ แบกอก
สิบเอ็ดแปด
สิบเอ็ดต่อแปดพี่ยุทธเสิร์ฟมาเปิดหัวดึงชงขึ้นมาเด่นเด่น ลูกนี้ไม่พลาดครับ แสงชัยมีตาครับเป็นคะแนนของ
อาร์ซีได้แต้ม
เจ อาร์ ซี
เก้าสิบเอ็ด
เก้าต่อสิบเอ็ดคะแนนครับลูกเสิร์ฟลูกนี้เปิดหัวดึงชงสองจังหวะซัดแบ็กไกลแล้วโอ้ยว่าไงครับอืมอ๋อครับลูกนี้ครับ
ซีได้แต้ม
เป็นคะแนนของ เจ อาร์ ซี ครับไล่ขึ้นมาครับ
สิบสิบเอ็ด
สิบต่อสิบเอ็ดครับ เสิร์ฟเปิดดึงชงสองไกลแล้วโอ้เสมอกันจนได้ครับ
เจอาร์ซีได้แต้ม
เอาละครับกลับมาเท่ากันเลยครับ
สิบเอ็ดเท่า
อืมเสมอกันแล้วครับตอนนี้ เจ อาร์ ซี เปิดหัวดึงชงเข้ามาแบ็กกอซัดแบ็กลูกนี้ไม่พลาดครับเอาละครับ
แม่สอดได้แต้ม
นี่นะครับดูว่าความนิ่งใครจะดีกว่ากันครับคู่นี้
สิบสองสิบเอ็ด
สองต่อสิบเอ็ดครับเสิร์ฟมาเปิดหนึ่งชงสอง แสงใจไม่พลาดครับตีเสมอได้ครับ โอ้สูสีกันครับในเซตที่หนึ่งครับ
เจอาร์ซีได้แต้ม
ดูจังหวะการเสิร์ฟครับ
สิบสองเท่า
สิบสองเท่าครับเปิดเข่าหนึ่งชงสองซัดแบ็ก ตรงนี้โอ้โห เฉียวไม่ขึ้นครับพยายามจะงัดแล้วครับ
แม่สอดได้แต้ม สิบสามสิบสอง
สิบสามต่อสิบสองครับเสิร์ฟเปิดขึ้นมาจังหวะนี้ยังหล่นมาตามน้ำยังได้ครับโอ้โห
เจอาร์ซีได้แต้ม
เจ อาร์ ซี ได้คะแนนครับ
สิบสามเท่า
สิบสามต่อสิบสามคะแนนครับ เสิร์ฟเปิดหัวขึ้นมาจังหวะนี้และซัดแบ็กไม่พลาดครับขึ้นแท่นครับอีกแทบเดียวจะเกมครับ โอ้โห บีบหัวใจแล้วครับดูว่าลูกเสิร์ฟจะยังไงครับฝั่งนี้ต้องล็อกร้อยครับ
เจซีได้เกม สิบสี่สิบสาม
เอาละครับเกมไม่เกมครับลูกนี้ล้นมาจากมาเอ้าเอ้าโอ้ยเกมจนได้ครับไม่น่าเชื่อครับ
สิบห้าเกม ผลการแข่งขันในเซตที่หนึ่งแบงกอกชนะ เจ อาร์ ซี ไปด้วยสกอร์ สิบห้าต่อสิบสามในการเปลี่ยนแดนครับ
โอ้โหเบียดกันจริงๆครับ
พักหนึ่งนาที
ในเซตแรกครับ ครับ เสิร์ฟลูกนี้ว่าไงครับออกข้างครับ อืม
แบงกอกได้แต้ม เอาตะกร้อวางไว้นี่ก็ได้ครับ
ครับโอเคครับผม
สองหนึ่ง
ลูกเสิร์ฟของพี่ยุทธ ติดเน็ตครับลูกนี้
สองเท่า
สนามที่สองจบลงไปแล้วนะครับเป็นทางด้านท่าสายลวดครับชนะไป ส่วนคู่ต่อไปนะครับ ในสนามที่สองครับคู่สุดท้ายครับในรอบสิบหกทีมนะครับผู้กองบินเอนะครับเจอกับ
เจซีได้แต้ม
เจ อาร์ เอ นะครับ
สามสอง สามเท่า
สามต่อสามครับลูกเสิร์ฟมาเปิดหัวขึ้นมาได้จังหวะนี้แสงชัย ไม่พลาดครับ
เจซีได้แต้ม
เป็นคะแนนของ เจ อาร์ ซี ครับ
สี่สาม
เอาละครับเปิดดึงชกสองสัตว์แบ็ค ลูกนี้ไม่พลาดครับโอ้โห
ไปก่อนได้แต้ม
ฝันครับลูกนี้ครับ แบสก็บีครับ
สี่เท่า
สี่ต่อสี่ครับ
เจ อาร์ ซี ได้แต้ม ห้าสี่ เสีย เส้นส่ง ห้าเท่า
เสิร์ฟมาเปิดได้อยู่ครับลูกนี้ โอ้โหเรียบร้อยครับ แสงชัยมีตาครับ
เจซีได้แต้ม
เป็นคะแนนของ เจ อาร์ ซี ครับ
หกห้า
ลูกเสิร์ฟเปิดดึง ชงสองสัตว์แบ็คลูกนี้ครับไม่พลาดครับ
ไปก่อนเลเตอร์
ตีเสมอได้ครับ แบกเกาะบีครับ
หกเท่าแล้วครับ
หกต่อหกคะแนนครับเสิร์ฟเปิดได้ครับจังหวะนี้โอ้ยไกลแล้วแสงชัย
เจ อาร์ เอ ครับสนามที่สอง เจซีได้แต้ม
เอาละครับเป็น เจ อาร์ ซี ได้แต้มครับ
เจ็ดหก
เจ็ดต่อหกครับ เสิร์ฟติดเน็ตครับลูกนี้ครับเออเป็นคะแนนตีเสมอครับของแบกอบีครับ
ไปก่อนได้แต้ม
เจ อาร์ เอ ครับสนามที่สองนะครับ
เจ็ดเท่า
ตอนนี้ผู้กองบิน A รอแล้วครับ เสิร์ฟเปิดได้ครับจังหวะนี้แสงชัยไม่พลาดครับ
เจซีได้แต้ม
เป็นคะแนนของ เจ อาร์ ซี ครับ
แปดเจ็ด
ต่อเจ็ด เสิร์ฟเปิดหัวขึ้นมาฉกขึ้นมาสันแบ็คลูกนี้โอ้โห
ลูกตกทุ่มครับ
ไม่น่าเชื่อครับ ลูกไม่น่าได้แต่ได้ครับ
ไปก่อนได้แต้ม
โอ้
แปดเท่า
เสมอกันอีกแล้วพี่ยุทธเสิร์ฟเปิดได้ครับจังหวะโชกขึ้นมาเอาเหมือนจะล้นตามน้ำโอเกี่ยวได้แล้วโอกาสสันแบ็คลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห
ไปก่อนได้แต้ม
ไม่น่าเชื่อครับพลิกกลับมาแซงนำครับ
เส้นหลังครับ
แบกอบีครับครึ่งทางครับ
เจอาร์ซี ขอเวลานอก
โอ้ ขอเวลานอกครับทำเอาครับ